อาวุธลับของไทยที่กำลังเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกในเวลานี้ก็คือเทคโนโลยีโดรนที่พัฒนาขึ้นโดยฝีมือของคนไทยเอง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพ ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถด้านวิศวกรรมและนวัตกรรมที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก การที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาโดรนที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงได้ด้วยตนเองนั้น ไม่ได้หมายถึงเพียงการเพิ่มขีดความสามารถทางการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจและศักยภาพในระดับสากลที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมาจับตามอง โดรนของไทยที่ถูกกล่าวถึงนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อุปกรณ์บินไร้คนขับธรรมดา แต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมอัตโนมัติที่สามารถบินได้อย่างแม่นยำ ระบบเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดสูง กล้องตรวจการที่สามารถถ่ายภาพและวิดีโอความคมชัดสูงในทุกสภาพอากาศ รวมถึงระบบการสื่อสารที่สามารถส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้อย่างปลอดภัย จุดเด่นเหล่านี้ทำให้โดรนไทยสามารถนำไปใช้ได้ทั้งในงานด้านความมั่นคง การลาดตระเวน การสอดแนมรวมไปถึงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เช่นการค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติ ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าเทคโนโลยีไทยไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสงครามอย่างเดียว แต่ยังมีคุณค่าต่อการพัฒนาสังคมอีกด้วย สิ่งที่ทำให้โลกต้องตะลึงไม่ใช่เพียงความสามารถของโดรนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความรวดเร็วในการพัฒนาและความคิดริเริ่มที่มาจากการผสมผสานเทคโนโลยีต่างประเทศเข้ากับความรู้และภูมิปัญญาของคนไทยเอง ประเทศไทยสามารถสร้างต้นแบบโดรนได้ในเวลาที่สั้นกว่าที่หลายชาติคาดคิด และยังสามารถปรับปรุงพัฒนาให้ตรงกับความต้องการเฉพาะทางของกองทัพและหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วความยืดหยุ่นและความสามารถในการรบรับใช้เทคโนโลยีนี้ทำให้ประเทศไทยถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในชาติที่น่าจับตามองด้านเทคโนโลยีทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้โดรนที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยยังมีจุดแข็งด้านต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ แต่คุณภาพไม่ได้ด้อยกว่าแต่อย่างใด นี่คือข้อได้เปรียบที่สำคัญเพราะทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตโดรนจำนวนมาก โดยไม่กระทบต่อเศรษฐกิจภายใน และยังสามารถเปิดโอกาสในการส่งออกเทคโนโลยีไปยังประเทศอื่น ๆ ได้ในอนาคต หากเป็นเช่นนั้นจริงประเทศไทยก็จะไม่เพียงเป็นผู้ใช้เทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดอุตสาหกรรมการบินไร้คนขับของโลก อีกประเด็นที่ทำให้คนทั่วโลกให้ความสนใจคือการที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีนี้ได้โดยอาศัยความร่วมมือระหว่างหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยในมหาวิทยาลัย หน่วยงานรัฐและภาคเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมการบิน ความร่วมมือที่เกิดขึ้นเช่นนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงการสร้างระบบนิเวศทางเทคโนโลยีที่เข้มแข็ง และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจในด้านวิศวกรรมและนวัตกรรมได้เห็นว่าประเทศไทยเองก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้หากทุกฝ่ายร่วมมือกัน การที่เทคโนโลยีโดรนของไทยถูกพูดถึงไปทั่วโลกยังช่วยสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้กับประเทศในระดับสากล ทำให้ทั่วโลกมองเห็นว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศที่มีชื่อเสียงในด้านการท่องเที่ยวหรือวัฒนธรรมเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นชาติที่มีศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไม่แพ้ใคร สิ่งนี้เป็นแรงผลักดันที่สำคัญในการยกระดับความเชื่อมั่นของนานาชาติที่มีต่อไทย และยังช่วยสร้างแรงดึงดูดให้นักลงทุนจากต่างประเทศสนใจเข้ามาสนับสนุนหรือร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น ในภาพรวมแล้วอาวุธลับของไทยที่ชื่อว่าโดรนไม่ใช่เพียงแค่ความภาคภูมิใจของกองทัพหรือรัฐบาล แต่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคนไทยมีศักยภาพและความสามารถที่ยิ่งใหญ่ หากมีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยก็สามารถก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีโดรนในภูมิภาค และในวันหนึ่งข้างหน้าอาจกลายเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีโลก ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้โลกตะลึง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ให้คนไทยทุกคนเชื่อมั่นว่าอนาคตของชาติสามารถสร้างได้ด้วยมือของเราเอง